ไอเมื่อกี้ตินาหากระต่ายมา
เออชมอย่างเดียวเลยคุโยโอ้โห ไม่ชมทูบ้างเลยเนี่ยคนแบกตัวจริงเนี่ยทูเนี่ยแบกตัวจริงเนี่ย
เออถูกโอ้
ชมแต่สาว
เออช่วยนะ อย่างนี้
ช่วยอะไรครูเนี่ยใครยิงครูนะ
ดูมาเอา ดูมาเอาBMW BMW ดู BMW ไง
อุ้ย
เอาเหรอเฮ้ยเอาเองกันนะ
อุ้ยคุโย คุโยเอาเลย AW นี่ scope 8อยู่นี่นะ scope 8อยู่นี่นะ เอาตกรางรถไฟ คุโย scope 8อยู่นี่นะครับ
อ๋อ
ไปเอาไหมเอาไหม อื้อหือ
มีแล้วไอ้ เดี๋ยวเก็บไว้ให้เดี๋ยวเก็บไว้ให้
ไหนครับพี่ในดีเหรอ
ไม่สะกดเลย
อ๋อ อยากได้พีในดีอ่ะในวงบีมาหาเราพอดีเลยเนี่ยเดี๋ยวรอรถไฟอีกรอบหนึ่งครับเอาพีในดีกัน ได้พีในดีนี่ก็ได้ที่หนึ่งเลยนะ
ใครเห็นด้าม M4 บอกด้วยนะ ด้ามจับ M4 ใครเห็น
ผมซุ่มอยู่ตรงนี้แหละ รอเอาพีในดี ไม่ไปไหนละ
น้อยจริง อุ้ย
มีคนมามีคนมา
โอ้โห
มีคนมามีคนมา มีคนมาสองคนสองคน
ไหนไหน
ทางนี้รอรถไฟอยู่ทางนี้รอรถไฟอยู่
เออ ตกใจเบิร์ด มีคนอยู่แถวนี้
นี่ไง นี่ไงนี่ไงมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยนี่เลย นี่ไง
มาแล้ว
โอ้โห
มาแล้วมีตัวอยู่แถวนี้เจอแล้ว
ไอ้หนู
เดี๋ยวยิงมันให้ ตาย
จบเบิร์ดเบิร์ดแมป
หมดตี้
เออ
หมดแมปหมดแมป ปะเข้าวงกัน2 นาที วงไกลมากปะไปเข้าวงกัน
โอ้ย M4
ปะเข้าวงเข้าวงเข้าวง M4 หรือจะสู้ M150 ไปครับไป
ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย
อุ้ยอุ้ย
ถั่วต้มถั่วต้ม
เออสโคปแปดไม่ต้องซื้อเด้อค่อยเก็บไว้ให้อยู่เด้อ น้องเจ้าคือมีเงินรวยแท้
เนี่ย
อ๋อไปคนเดียวจะได้เสย
ไหนถ้าได้กุญแจมาพี่ขอไปเปิดบ้านลับ ไปเข้าวงกันครับเข้าวงกันครับ ไปเด้อไปเด้อเด้อ
เก็บแม็กให้หน่อยทูเก็บแม็กมาให้หน่อย เก็บแม็กไอ้สไน A A A W M อ่ะ มีไหม
สวยสวย เอ้ยเกมนี้พี่ฆ่าไปเก้าว่ะไอ้น้อง
Awesome.
อุ้ย airdrop airdrop ไป airdrop เร็วไป airdrop กันไป airdrop กัน airdrop อยู่ข้างหน้านะ airdrop อยู่ข้างหน้านะไป
ได้
airdrop กัน ข้างหน้ามี airdrop ไปหาปืนโหดกันทุกคน ไม่กดไม่ติดอ่ะ ใช่ใช่เจอกัน airdrop นะ
ใช่ ชุบหน่อย
เนี่ย airdrop อยู่ข้างหน้าพี่เนี่ย น่ารัก P90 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 อุ้ยสวย แจม แจม ไปละคุ้มละ
ใครเห็นไซก้าบอกด้วยนะคะ
ได้ครับไซก้า
ใส่เนาะใส่
อากาอากา
ดู ได้ปืนอะไรมา
อุ้ยของเล่นของเล่นไปขี่นี่ดีกว่าไปขี่โอนสลูนะรู้จักไหมโอนสลู
เอาไปรับเพื่อนมาขี่ด้วยกัน <laughs> พี่ไปรับเพื่อนมาขี่ด้วยกัน
คุโยคุโยมาขี่โอนสลูเร็วโอนสลูนะ โอนสลูนะคุณแจ็คยูโอนสลูนะ
อะไรเนาะวันนี้
มานี่ผมขับรถมารับแล้วนี่มาเร็วมาเร็ว
ไปไป
มาขี่โอนสลูเร็ว
เราจะไป ขี่ช้า
ขึ้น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 
โหขี่ช้า
โอนสลูโอนสลูโอนสลู
ด้วย อ๋อ
ไปโหนโอนสลูกัน
ไปด้วย ทูไป
เอ้าทูไม่ขึ้นเหรอ
ทูมาขึ้นแล้ว
อ่ะให้ทูลอยไป
ไป
ให้ทูหอบไป
ขี่โอจะรู้แล้ว
ขี่โอนสลู
ขี่สี่คนเนอะกัน มาเร็วๆขี่สี่คนเฮา
ลงลงลง มาถึงแล้วถึงแล้วขี่โอนสลูโอนสลู ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นยังขึ้นยัง รอบแรกใกล้จะออกแล้วนะครับอีก2 วิ3 2 1ไปแล้
มาเร็ว
ว อื้อหือ อื้อหือ
อืม
โอเค
ไปแล้วไปแล้ว
โอนสลู อื
ระวังระวังระวัง โอ
อ
้
เฮ้ย โคตร
ทูอยู่สายท
เจ๋งเลย
ู โอ้โห
อย่างเท
อย่างสว่ยงาม นี่เป็นรูปกระต่ายเนี่ย เมื่อกี้โอซารุ
โอ้ ขี่อีกรอบหนึ่งได้ไหม
ทูแดทูเด ฮะ
เขาไม่ไป
ชูไปอยู่ไหนแล้ว
โอ้ขี่รถไฟโอซารุเร็ว
อื้อ
คุณตัวบอยสุดเจ้าแบบว่าหาดูว่า
อื้ อ
โอ้นะ โอ้
อย่างมัน
เออ
อื้อ
ไม่ต้องเล่นเกมละ อ้าวคือมันไม่มีของเพิ่มเหรอ โอ้เศร้าเลย
รออะไรกันล่ะไปกันเลยสิวะ ไปแล้วนะไปอีกรอบนะ3 2 1วู้ฮู
แล้้ว
ไปแล้ว
โอซารุเอ้า
เอา
หลุดออกมาเลย
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง อีกรอบหนึ่งอ้าวหมดเวลาแล้วไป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 
ขโมยรถ
ไปไปไปเข้าวงเข้าวง เข้าวงดีกว่าเข้าวงดีกว่า
ขึ้นมาแล้วพี่
แปลงร่าง
เอาตกรถ
เออ
เด้ย กูอยู่ใส่เนี่ย
ชูอยู่ในบ้านนี่ครับ
อ๋อใส่ซุ่ม
อุ้ย airdrop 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 airdrop
ไอ้ดอกอีกแล้วยังบ่พออีก
จ้า ยัง บ่
เอาไป
airdrop airdrop
ยังบ่พอ
ยังไง คือสุดทางก็ได้แล้วพี่นายดีก็ได้แล้ว
<laughs> ชอบเดินเล่น โอ้ยไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วไกลไกลน่ากลัวน่ากลัวรอตรงนี้แหละฮะดักรอตรงนี้แหละ
แถวนี้มีร้านค้าไหมอืม
ทูหลุดหรือเปล่า เห็นนั่งนิ่งๆ เห็นนั่งนิ่งๆหลุดหรือเปล่าหรือว่าดักยิงอยู่ โอ้พลาดแล้วเขาไปโอนสลูกันนะ รู้จักไหมโอนสลู
ใช่เขาไปที่โอซารุกัน ม่วน อาร์ซี
<laughs> เกี่ยวอะไรกับโอนสลู
โอซารุที่มันขี่รถไฟอะนะอุ้ยมีคน
เฮ้ยใส่กันแล้วใส่กันแล้ว
เออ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 
Marked a location.
ใส่กันแล้วใส่กันแล้วข้างหน้าข้างหน้า200 เมตร200 เมตรใส่เลยใส่เลย 3 2 1ไป แปลงร่าง
ก็ยิงใครรัวใช่
นี่นี่นี่ ต่อยต่อยต่อย สวย สวยเอ้ยยังมีอีกยังมีอีกทูยังมีอีก ใช่ไหม ทำไมมันโดนแล้วเป็นสีแดงวะ นี่มีรอยเท้ามีรอยเท้ายังมีอีก ยังมีอีกยังมีอีก ในบ้านในบ้าน เฮ้ยเมสาใจไว้ทูต่อยไปนะ ต่อยไปนะเดี๋ยวพี่ไปจัดการ ต่อยไปต่อยไปอ้าวตายแล้ว <laughs> ตายง่ายแถววะ เอ้าทูเราต่อยเยอะเกินรถระเบิดเลย <laughs> เราต่อยแรงเกินรถระเบิดเลย ต่อยทะลุกำแพง ไปครับทุกคนไปบ้านหลังเดิมเข้าวงเข้าวง พรุ่งนี้สอนกี่โมง ถามไม่ใช่ เจอคนเจอคน อ้าวไม่ใช่
เหลือห้าเหลือห้ามันเหลือคนเดียวชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลย
อ้าวสวยสิครับอย่างเงี้ยชาร์จเลยชาร์จเลย
ชาร์จเลยชาร์จเลย เดียวเหลือคนเดียว หาเลยหาเลย เดี๋ยวขี่รถล้อให้
จงตาย จงตายด้วยไททันซะ
มี airdrop มี airdrop
Marked a location.
ตายด้วยไททันซะเก็บ airdrop ก่อนฮูเก็บ airdrop ก่อนแล้วค่อยฆ่ามัน เก็บ airdrop ก่อน <laughs> ทูมันอยู่ไหน
ยังไง
สวย
เรียบร้อย
โอ้โห
โอ้
ไป
สนะ ตาเลย
โอนสลู
โอ้โห
เก่งเกิน
ผู้ใดคิวได้อีกแล้ว
โอ้ดึงดึงดึงเขาเข้า clan กับเราดิ clan เบรกกิ้ง2025
มาแม่มาอยู่แทนเราสัตว์
อยู่ไหน
เออ
clan เบรกกิ้ง2025อุ้ย airdrop airdrop เก็บ airdrop ก่อนเก็บ
อืม
airdrop ก่อนแล้วค่อยกดออก อยากได้ของอยากได้ของ
Marked an airdrop.
อุ้ยไม่มีอะไรเลย
นี่ชนเลย ชนเลยชนเลย
อู้ เย็ด ได้ข่าวจังวะ
เป็นไงอ่ะ กำลังมา